สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแววเสนอเมนู ผ่าสิ้นใส่หมักแตงจ้ะ อันนี้หมักแตงยายแววล้างแล้วก็ปอกซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหมักนาวเนาะพี่น้อง อ่ากระเทียมหอมแดงตะไคร้พริกสด ต้นหอมหอมป้อมกับไอ้ ผักแพรวจ้ะ นี่ก็จะเป็นผัก ผักสดเนาะ
เอานี่ไหม
มีมะเขือมีอย่างก็ใบ ใบผักผักข้าวตองหรือว่า
ไหม
ผักข้าวตองนะจ๊ะเอิ้นผักข้าวตอง นี่ก็จะเป็นผักมันปูจ้ะ อันนี้ก็เสลียมญี่ปุ่นเนาะ พี่น้องจ้า ยายแววหนึ่งเข่ามาละ เลี้ยงคนหน่อยไปน้ำเนาะพี่น้อง
แม่เอานี่ไหม
คนหน่อยก็ดื้อๆอีหยังนี่ลูกอย่าเล่นอย่าเล่นไป เพิ่นมาเปิดเล่นนี่พี่น้อง ปิดไว้ลูกปิดไว้คนเก่ง ปิดไว้ไปจ้าอีหล่าไปอยู่น้ำทวดไปเดี๋ยวย่าเฮ็ดกับข้าวให้กินเด้อ
ไปค่ะโอเค
ได้ค่ะโอเค ได้ค่ะโอเคหักบออยู่ ไปเบิ่งพี่น้องยายแววอบสิ้นหมูเลย พี่ น้อง น้องจ๋าขี้ข้านปิ้งแล้ว ใส่เตาอบลมร้อนรด กับหมูกันนะพี่น้อง มาจ้า มาผ่าหมักแตงใส่ซี้นหมูกับยายแวว จ้ะ มาจ้ามาผ่าสิ้นใส่หมักแตงกับยายแวว สิ้นนี่อบซอยเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่พริกนะพี่น้องใส่พริกผงนะ ใส่ชูรส ใส่ผงปรุงรสจักหน่อย ใส่น้ำปลาจ้ะ นี่ก็จะเป็นพริกสดเนาะพี่น้องพริกสดตะไคร้หอมแดงหอมขาว นี่ใส่ลงไปเลยครึ่งนึง บีบมะนาวลงไปด้วยค่ะเสียงคนหน่อยด้วยฟังด้วยนะคนหน่อยด้วย ต่อเสีย กินสิ้นปิ้งจ้ะ ใส่มะนาว จี จี อย่าลืมข้าวคั่วว่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือด้วยจ้ะ ต้องขยำเอา
ไปแล้ว
คนซื่อๆว่าแซ่บ มันบ่เข้าเนื้อ อีหล่านั่งลงลูก
นี่
บอกอายุเอาข้าวคั่วมาให้ย่าด้วย แม่นอายุบ่ออกมาหัน อยู่เอาข้าวคั่วให้แม่จิ้มลืม อายุสั่น พี่น้อง นี่มาอะไรมาแล้ว อะไรมาแล้ว อะไร จางไว้น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วจะได้หอมๆใส่มะนาวอีกกันพี่น้อง
อะไร
แซ่บแน่นอนจ้ะ มาจ้ะกินข้าวน้ำยายแวว อุ้ยนี่ไปอีก เรียบร้อยค่ะ จ้ะพี่น้องกินข้าวน้ำยายแวว ผ้าสิ้นใส่หมักแตงจ้ะ ผักสวนครัวของเขานี่ละพี่น้องจ้ะ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน นี่จะเป็นปิ้งสิ้นให้ปิ้งหมูให้น้องไอจี จ้ะแซ่บๆน้ำกันเด้อ สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำยายแววเด้อจ้า น้องไอจีกับหมู
ก็ต้องเอาอย่างมาแล้วแท้
เขาเฮ็ดสูตรอัน
มาบัตรกา
เอฟซี จากสิงคโปร์ บอกว่าให้ต้มน้ำร้อนลวกเอาพี่น้อง
มาบัตรกะ
ข้าวยายแววมันมันอ่อน
เขาอ่อนอยู่แล้ว
มันต้มน้ำร้อนลวกกับตามนี่ละกะ
ไปอีก
นาย เอฟ ซี
มาเด้อค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคน
เอาเขามาบัตรไม่ใช่เป็นอย่างไรเขาอ่อน
มันเป็นแล้วไปเฮีย
อืมเพราะว่าแต่แล้วเป็นตังค์เนาะ
เอาไว้หุ่น
เพราะเขาเย็น
เอาไว้ลุ่มนะ
อุ่น
นี่เขา นั่งเลยก็จะเห็น ไม่เห็นหรอกค่ะ ไปคุยกันนะคะ เพิ่นไปกินข้าวบ้านอาน้อม
ปาดทบเขา ยังเงียบเลย
เงียกเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้ดอกเด้อสูตรสิงคโปร์นะพี่น้อง
สิงคสิงคโปร์ขีดตัวเลยอะ
บ่ตัวดอกเขาเขามันแข็ง
ข้าวเขาแข็งข้าวเฮามันอ่อนไง
นะลูก อืม ว่ะ มีความง่ายกะ
ความง่ายๆครับ มีผักข้าวตอง ป๋า อหย่างลูก อืม ข้าวหมูจ้ะ อ๋อเอาเกษตรซะมั่ง
อืม
ไม่ได้แกะให้ ปื๊ด
ไปใช้มือกินบ่ได้
มะเขือนี่นานจนในดำ
เลย มันเก่ง
คงจะต้องได้ใช้ซ่อนสองกิน
เออให้ซ่อนกินจับพอดี มันไม่เหนียวธรรมดา เหนียวถึงเหนียวมาก
อย่าหาทำนะ
อืม ยายแววไปประชุมมา ก็เลยมาเขาคำแน่ ต้มน้ำร้อนลวก
กินคนเดียวเดียวซ่อนไม่เก็บ
อืม
แล้วก็ล่างอะไรน้ำขนาดนั้น แซ่บๆจ้ะ อืม ผักขาวต้อง มากินแท้ๆมัน มันออกสมๆน่ะ คนบ่มักก็บ่มัก
พอบอกแปะปากเทียบ
บ่กินจักเทื่อว่าบ่เอาแปะปาก
สมซื้อ สมซื้อขาว
เดี๋ยวค่อยเอาออกก็กินทีถ้าค่อยจิ้มจิ้มออกทีเดียว <coughs> กินสีเขียวแล้วแม่
นอน ต้องไปหายาน้อมมาด้วยพุ่น นะ
ไปมันเด้ แต้มเนี่ยไปทั่วเที่ยว
อะไรคะ
เอาเอาเอา หมูดีแล้ว
มือสวยบ่
หมูดีแล้ว
อืม หมูติดแขวไปเฮ็ดจังไดเนาะ แขวห้างก็เป็นซั่นล่ะ หมูติดแขว
ลน
มื้อเช้านี้กิน ข้าวกับอัน ไข่ต้มกินสามคำ ไปกินหมูปิ้งน้ำอ่ะ ยาน้อม
หลับคาตักเขาด้วย ไปเอามาบ้านบ่นอนซ้ำ
ก็เดี๋ยวนี้ละ
อืม หยิบเอาหยิบเอา โอเคเดี๋ยวนะ
เอาปูมหายแซ่บว่ะ ที
แว่เสบุ
ผู้หาซ้ำ ว่าร้อยเบียบอยู่เทศบาล อยู่หน้าเทศบาล
เดี๋ยวรถไถไว้ละเด้
ก็ให้เอ๊ะ
แต่ที่รถเที่ยงพ่อไปด้วย
มันว่า มันสิข้านขี่ซาเล้งมา
บ่ให้แค่ใส่ไหนต่อละ
อืม จับหนูยังไม่ได้กินข้าว ข้าวติดมือ
บ่ติดได้เหนียวจัง
มันจะเป็นข้าวต้มแบบ
อืม
ไม่ลองไม่รู้
อืม
หวานเห็นบอกอีพาเฮ็ด เขาเขาบ่เป็นนี่
อืมเน่า
อืม
มันเลยลูก
ตีมักไป
ไม่กินไหนมันที่อืดท้อง
มันจะจ้า เอฟ ซี อยู่กรุงเทพ ยาวัน ถึงจ้างแต่งน้ำกัน
ใช่ปะ
อืม อ่ะลาคลิปให้ยาครับ
ไหน ไอ้ไอ้
ลาคลิป ลาคลิปเป็นปะ
ป้าเป็ด
อ่ะบ่เป็น อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไอจีสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาใหม่เนี่ย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนค่ะ มาเฮ็ดมัน บ๊ายบาย คือเป็นสิ